สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เอาได้เวลาปลุกคุณทวดแล้วพี่น้อง
ถอยถอยถอย
คุณทวดซามูไร โอ้ หลังจากนอนแองแมงอยู่ประมาณเกือบปีครับ sumitomo s260 เทียบเท่า120พี่น้อง นี่มาปลุกโดยช่างต๊อกนะครับ ช่างต๊อกเอราวัณหรือว่าช่างต๊อกสุรินทร์ครับ โอ้ นี่ control สั้นนะ ก็ยกเครื่องน้องยกเครื่องนะเอาเครื่องไป ทำครับ เอาเครื่องไปทำมาอยู่ครับ แล้วก็ขยับได้แล้ว ตรงเทอร์โบนะ
ลูกค้ายังอะไรอยู่
อ่ะ เดี๋ยวปั่นก่อนครับปั่น สุดยอดพี่น้อง ตัวเดินใช้ได้ครับ ปั่นละ
ไม่ต้องเร่งจากนี้เลย ขยับตัวได้ก็ใช้ได้
โอ้โซ่ยังเต็มเลยเนี่ย เครื่องนี่เปลี่ยนแหวนลูกสูบ ปลอก ชาร์ปนะครับเปลี่ยนทุกอย่างเลย โอ้ เดี๋ยวจะจูนใหม่ครับ ลองขยับดู เดี๋ยวจะเดินดูครับลองดูลองระบบก่อน เดินได้น้องเดินแล้วครับ เอา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ปั๊มคาวาซากิ K3V63 ครับ นี่จอดมาเป็นปีแล้ว โอ้ยกคำนี้เป็นการเทสเดี๋ยวจะจูนปั๊มน้อง นี่ช่างใหญ่เขาเช็คก่อน เช็คระบบก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะ สงสัยสายแตกครับ อ้าวติดเครื่องแล้วครับ ลองหน่อยขยับคุณทวดหน่อย นี่เป็น F2 นะ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแมคโครเรื่องเครื่องก็ติดต่อช่างต๊อกได้ครับ หรือสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ โอ้ คุณทวดแรงดีครับ โอ้ นี่ครับแกจะเทสก่อน ฟิตเครื่องใหม่ครับฟิตเครื่องใหม่ โอ้น้ำอะไรออกอ่ะ ถ้าน้ำอะไรออกอ่ะไม่เป็นไรนะ control สั้นครับ เอา โอ้ ไม่ธรรมดาครับ แม่เดินเร็วมากพี่น้อง CD31 ครับมิซูบิชิ เดี๋ยวจะเช็คระบบอีกครับ เดี๋ยวลดแรงดันกันครับเร็วเกินไป เครื่องญี่ปุ่นปั๊มญี่ปุ่น 100% ครับ sumitomo S260 หรือว่า F2 120 แต่ว่าใหญ่ครับ เดี๋ยวลดปั๊มนะครับ เติมเชื้อเพลิงพี่น้องเติมเชื้อเพลิง โอ้มิดล้อเลยครับ เมื่อกี้ ต้องจูนต้องตั้งใหม่ครับ ตั้งปั๊มก่อน เดี๋ยวจะเกาะดึง เกาะดึง เอา <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเอา โอเค ได้ครับได้ครับ จมไปแล้ว เดี๋ยว อ่ะ เอา โอ้ทรายจมดีครับ หลังจากปลุกคุณทวดนะครับ เจ้ารีโวก็ เจอทรายครับ โอ้เอา ไปอีก นั่นพอ ไปอีก ไปเลย น่าเพราะดิ้นไม่ได้ดิ้นติดโอเคพอ ได้แล้วครับ เอา ลด pressure น้องลด pressure หน่อย นี่ F2 นะครับ โอ้ ลองดูครับ ช่วงกดนี่ มีปัญหาเรื่องควันนะ นี่ดินอ่อนเนี่ยเนาะ เจอของแข็งดูดิ ฝั่งนี้แข็งเนี่ย เอา โอ้มีตอนนี้ช่างได้ ช่างต๊อบปรับปรุงแล้วพี่น้อง ตั้งแล้วก็ ตั้งระบบน้ำมันใหม่ครับ โอ้ ไม่มีควันแล้วพี่น้อง แจ๋วฮะแจ๋ว ช่างต๊อกครับช่างต๊อกสุรินทร์พี่น้อง สอบถามได้นะครับ 0982723752 แมคโครเนี่ยแกทำได้หมดครับอันนี้ที่ฟิตเครื่องนะครับฟิตเครื่อง แล้วก็เช็คปั๊มเช็คอะไรเรียบร้อย จอดเป็นปีน้องปลุกขึ้นมาได้ อ๋อ โอ้ แจ๋วครับแจ๋ว โอเค 3V ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกเปลี่ยนกรองอากาศ ลองแทงดูครับ ปลุกคุณทวดมาทำงาน สุดยอดครับ เครื่องยนต์ก็เปลี่ยน โอ้เปลี่ยนทุกอย่างครับไม่ว่าจะชาร์ปแหวนประเก็น ตีปลอกใหม่เอ้ยสวมปลอกใหม่ เดี๋ยวต้องเรียกช่างกล้องมาทำคุกกี้ครับ โอ้ น่าจะโดนไปหลายรูอยู่ รถขุดขนาด12 ตันนะครับ ทวด แน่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  ดูเดินดูเดินดิ เบียริ่ง เป็นการเทสครับ ตอนแรกควันเยอะนะน้องควันเยอะ ตอนนี้จุนเรียบร้อยแล้ว นี่เป็น F2 ว่ะ เครื่อง sumitomo จะใช้มิตซูครับ อ๋อ เดี๋ยวแทงของแข็งให้ดูหน่อย โอ้ เปรี้ยครับเปรี้ย ปลุกขึ้นมาจกครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว ไม่มีควันนะครับ น่าจะ เส้นผมบังภูเขา ช่างต๊อกสุรินทร์ครับจัดให้ ใครที่จะเปลี่ยนปั๊มนะครับเปลี่ยนปั๊ม เป็น K3V อย่าง โคมัสึนะครับรุ่นเก่า เปลี่ยนคาวาก็บอกได้ครับนะ ปั่นโซ่ครับโซ่จะตก ล้อนำ โอเค ช่างต๊อกแกก็รับเปลี่ยน ปั๊มนะพี่น้องใครที่ใช้รถรุ่นเก่า แต่เปลี่ยนปั๊มเป็น K3V ครับนะ ก็ ให้ท่านซื้อปั๊มมาก็เดี๋ยวค่าแรงอยู่มัน 7,000 ครับ 8,000 อ้าวคันเล็กไปแล้วครับคันเล็ก นี่มายกเครื่องใส่เมื่อกี้ครับ นี่ครับ ฟิตเครื่องมาใหม่ครับ CD31 โอ้แจ๋วครับ ยกเครื่องไปทำที่สุรินทร์ครับปั๊มเดิม แจ๋วครับแจ๋ว จัดให้น้องช่างต๊อกจัดให้ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ